ข้าวผัดนะคะ ใส่ฟักทองใส่แอปเปิลใส่อกไก่นะคะ เมนูข้าวผัดค่ะ สูตรก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ดูที่ลิงก์ข้างล่าง ก็จะมีข้าวสุก ค่ะ มีอกไก่ กระเทียมสับ ไข่ แอปเปิล ฟักทองนึ่ง ต้นหอม ผักชี แล้วก็แตงกวา แล้วก็ต้นหอมค่ะ ขั้นแรกเราก็นำอกไก่ไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ให้พอดีคำนะคะ อกไก่นี่ก็จะมีโปรตีนสูง แล้วจากนั้นก็นำฟักทองที่เรานึ่งแล้วค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเป็นแบบลูกเต๋า ก็ใส่แอปเปิลมาหั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ข้าวผัดเรามีรสชาติอร่อย จากนั้นเราก็หั่นมะนาวฝานไว้เป็นชิ้นๆ ไว้บีบทานกับข้าวผัด นำต้นหอมนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำผักชี นะคะ มาหั่น นะคะ ต้นหอมผักชีนี่สำคัญมากเวลาในทานข้าวผัดจะทำให้หอม แล้วก็เครื่องเคียงสำหรับข้าวผัดก็พลาดไม่ได้ก็คือแตงกวาค่ะ จะหั่นเฉียงๆหรือจะหั่นไม่เฉียงก็ได้ตามแต่นะคะ จากนั้นเราก็นำกระเทียมเล็กๆมา ล้างให้สะอาดก่อนกลีบเล็กๆนะ แล้วก็สับๆให้ละเอียดเพื่อเตรียมจะไปทอด และตัวสำคัญเลยนะคะ ตัวนี้คือไข่นะคะ แล้วก็ใช้ไข่3ฟองมาตอกไข่ นะคะ แล้วก็ตีไข่ให้แตกนะคะ ตีไข่ให้แตก เพื่อว่าจะได้ทำให้ข้าวผัดมีรสชาติอร่อย ขั้นตอนก็คือ ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวนะคะ ตอนนี้ จากนั้นเราก็ใส่อกไก่ค่ะ ใส่อกไก่ลงไปผัดพอได้กลิ่นหอมและไก่สุก นะคะ ไก่สุกจนน่ารับประทานแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มหอมกระเทียมเจียว เราก็ เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ เทไข่ใส่ลงไปนะคะ ผัดไข่กับ ไก่ก่อน นะคะ โอ้โห อันนี้ทั้งกลิ่นไข่กลิ่นไก่หอมนะคะ แล้วก็ ผัด ระหว่างอกไก่กับ ไข่ นะจนหอมกรุ่นค่ะให้สุก พอสุกแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ใส่ข้าวลงไปค่ะ อันนี้เราใช้ข้าวกล้องนะคะ ใช้ข้าวกล้อง ผัดลงไป ตอนนี้ความหอมของ ข้าวผัดก็เริ่มมีรสชาติแล้ว เริ่มอยากทานแล้ว แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ ซอสแม็กกี้จะให้ความอร่อย นะคะ แล้วก็หอมไม่เค็มมาก นะข้าวผัดเราก็เริ่มสวยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในวันธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ข้าวผัดเนี่ยแหละค่ะ เติม น้ำมันงาลงไปอีกนิดนึง แล้วตอนนี้เราก็ใส่แอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ใส่แอปเปิลลงไป นะคะเพื่อให้มีพืช บ้างนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทองค่ะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องผัดมาก นะคะ แล้วค่ะ ความเหลืองของฟักทอง ฟักทองก็จะให้วิตามิน A นะคะ ช่วยบำรุงสายตา ได้ด้วย เริ่มอร่อยแล้วค่ะ และก็ข้อสำคัญตอนนี้ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ ต้นหอม แล้วก็ ใส่ผักชีนะคะ โอ้โห หอมกรุ่นไปถึงบ้านข้างๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่ม โอ้โห รสชาติน่าทานมาก ก็เริ่มอร่อยแล้วค่ะ ลองมาชิมดูนะคะ ข้าวผัด นะคะ มีอะไรในตู้เย็นเราก็ใส่ลงไป หอมกรุ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาทานกันเลยค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวผัดนะคะ ใส่ฟักทอง ใส่แอปเปิล ใส่อกไก่นะคะ อร่อยมากค่ะ กินกับแตงกวา กินกับแอปเปิลได้หมดนะคะ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็แนะนำใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูพี่ต๋อยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกัน ข้อสำคัญทานแล้วออกกำลังกายและดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ